วัตถุที่ส่องสว่างกว่าซูเปอร์โนวานับร้อยเท่า ดำดิ่งสู่จักรวาลอันลึกลับ เพื่อสำรวจปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งยิ่งกว่าซูเปอร์โนวา ร่วมเดินทางไขปริศนาวัตถุที่ส่องสว่างเจิดจ้ากว่าการระเบิดของดาวฤกษ์ทั่วไปนับร้อยเท่า ค้นหาคำตอบเบื้องหลังพลังงานมหาศาล และความเป็นไปได้ที่ซ่อนอยู่ในการเปลี่ยนแปลงของจักรวาล บทที่หนึ่งซูเปอร์โนวา การระเบิดครั้งใหญ่ ซูเปอร์โนวาคือปรากฏการณ์การระเบิดของดาวฤกษ์ที่มีความสว่างสูงมาก สามารถส่องสว่างกว่าดาวฤกษ์ปกติได้นับล้านเท่าและส่องสว่างกว่ากาแล็กซีทั้งกาแล็กซีได้ชั่วขณะหนึ่ง การระเบิดนี้เกิดขึ้นเมื่อดาวฤกษ์หมดเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ หรือเมื่อดาวแคระขาวได้รับมวลสารมากเกินไปจนเกินขีดจำกัดจันทรเสขร การระเบิดของซูเปอร์โนวาปลดปล่อยพลังงานมหาศาลออกมาในรูปของแสง รังสีและอนุภาคต่างๆ ซึ่งส่งผลกระทบอย่างมากต่อสิ่งแวดล้อมรอบข้าง ซูเปอร์โนวาไม่ได้เพียงแค่ปรากฏการณ์ที่น่าที่ตื่นตาตื่นใจเท่านั้น แต่ยังมีบทบาทสำคัญยิ่งต่อวิวัฒนาการของจักรวาล การระเบิดของซูเปอร์โนวาเป็นแหล่งกำเนิดของธาตุหนักต่างๆ เช่นเหล็กทองและยูเรเนียม ซึ่งธาตุเหล่านี้เป็นส่วนประกอบสำคัญของดาวเคราะห์ และสิ่งมีชีวิตเมื่อซูเปอร์โนวาระเบิด ธาตุหนักเหล่านี้จะถูกปล่อยออกไปในอวกาศ และกระจายตัวไปทั่วกาแล็กซี กลายเป็นส่วนหนึ่งของเมฆโมเลกุล ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของดาวฤกษ์และดาวเคราะห์รุ่นใหม่ดังนั้น อาจกล่าวได้ว่าเราทุกคนล้วนเป็นลูกหลาน ของซูเปอร์โนวา การศึกษาซูเปอร์โนวาช่วยให้เราเข้าใจถึงกระบวนการต่างๆ ที่เกิดขึ้นในดาวฤกษ์ เข้าใจถึงวิวัฒนาการของดาวฤกษ์ และเข้าใจถึงการกำเนิดของธาตุต่างๆ ในจักรวาลนอกจากนี้ การศึกษาซูเปอร์โนวายังช่วยให้เราเข้าใจถึงโครงสร้างและวิวัฒนาการของกาแล็กซี เนื่องจากซูเปอร์โนวามีบทบาทสำคัญในการกระจายธาตุต่างๆ และในการกระตุ้นการก่อตัวของดาวฤกษ์ใหม่ๆ นักดาราศาสตร์ได้ทำการศึกษาซูเปอร์โนวามาเป็นเวลานาน และได้ค้นพบซูเปอร์โนวาหลายประเภท แต่ละประเภทมีกลไกการระเบิดและลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกัน การทำความเข้าใจประเภทต่างๆ ของซูเปอร์โนวาจะช่วยให้เราเข้าใจถึงความหลากหลายของปรากฏการณ์นี้ และช่วยให้เราสามารถใช้ซูเปอร์โนวาเป็นเครื่องมือในการศึกษาจักรวาลได้ดียิ่งขึ้น ซูเปอร์โนวาแบ่งออกเป็นสองประเภทหลักๆ คือซูเปอร์โนวาประเภท ยาและซูเปอร์โนวาประเภท และซูเปอร์โนวาประเภทอาเกิดจากการระเบิดของดาวแคระขาวในระบบดาวคู่ เมื่อดาวแคระขาวดึงมวลสารจากดาวคู่ของมัน มันจนเกินขีดจำกัดจันทรเสขรประมาณ หนึ่งจุดสี่ เท่าของมวลดวงอาทิตย์ ดาวแคระขาวจัดการระเบิดอย่างรุนแรง ปลดปล่อยพลังงานมหาศาลออกมา ซูเปอร์โนวาประเภท เอ มีความสว่างค่อนข้างคงที่ ทำให้มันถูกใช้เทียนมาตรฐานในการวัดระยะทางในจักรวาล ซูเปอร์โนวาประเภท ไอ เกิดจากการระเบิดของดาวฤกษ์มวลมาก เมื่อดาวฤกษ์มวลมากหมดเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ แกนกลางของดาวจะยุบตัวลงอย่างรวดภายใต้แรงโน้มถ่วงของตัวเอง การยุบตัวนี้จะทำให้เกิดคลื่นกระแทกที่เดินทางออกไปสู่ชั้นนอกของดาว ทำให้ดาวเกิดการระเบิดอย่างรุนแรง ซูเปอร์โนวาประเภท มีความสว่างไม่คงที่เท่าซูเปอร์โนวาประเภท Ia แต่ก็ยังมีความสว่างมากพอที่จะมองเห็นได้จากระยะทางไกล นอกเหนือจากซูเปอร์โนวาประเภท และ ไอ แล้ว ยังมีซูเปอร์โนวาประเภทอื่นๆ อีกเช่นซูเปอร์โนวาประเภท X และซูเปอร์โนวาที่มีปฏิสัมพันธ์กับสสารรอบดาวฤกษ์ ซูเปอร์โนวาแต่ละเพศมีกลไกการระเบิดและลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกัน การศึกษาซูเปอร์โนวาประเภทต่างๆ จะช่วยให้เราเข้าใจถึงความหลากหลายของปรากฏการณ์นี้ และช่วยให้เราสามารถใช้ซูเปอร์โนวาเป็นเครื่องมือในการศึกษาจักรวาลได้ดียิ่งขึ้น ซูเปอร์โนวามีบทบาทสำคัญในการกำเนิดธาตุต่างๆ ในจักรวาลในช่วงท้ายของชีวิตดาวฤกษ์มวลมาก ธาตุหนักต่างๆ จะถูกสังเคราะห์ขึ้นในแกนกลางของดาว เมื่อดาวฤกษ์ระเบิดเป็นซูเปอร์โนวา ธาตุหนักเหล่านี้จะถูกปล่อยในอวกาศและกระจายตัวไปทั่วกาแล็กซี ธาตุหนักเหล่านี้จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเมฆโมเลกุล ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดเนลของดาวฤกษ์และดาวเคราะห์รุ่นใหม่ ดังนั้นอาจกล่าวได้ว่าซูเปอร์โรงงานที่ผลิตธาตุหนักต่างๆในจักรวาล บทที่สองปริศนาแห่งแสงสว่างที่เหนือกว่า วัตถุส่องสว่างยิ่งกว่าซูเปอร์โนวา superluminous supernovae หรือ Stellar Sun คือปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่ปลดปล่อยพลังมหาศาลมากกว่าซูเปอร์โนวาปกติหลายร้อยเท่า ปรากฏการณ์เหล่านี้มีมีความสว่างมากจนสามารถมองเห็นได้ในกาแล็กซีที่อยู่ห่างไกลนับพันล้านปีแสง ทำให้เป็นเครื่องมืออันทรงพลังในการศึกษาจักรวาลในยุคแรกเริ่ม ในขณะที่ซูเปอร์โนวาปกติเกิดขึ้นจากการระเบิดของดาวฤกษ์มวลมากเมื่อสิ้นอายุขัย กลไกการเกิด Stellar Sun ยังคงเป็นปริศนาที่นักดาราศาสตร์พยายามไขให้กระจ่างอยู่ ความแตกต่างที่สำคัญระหว่าง Stellar Sun และซูเปอร์โนวาปกติอยู่ที่ปริมาณพลังงานที่ถูกปลดปล่อยออกมา ซูเปอร์โนวาปกติโดยทั่วไปมีความสว่างสูงสุดประมาณ หนึ่งศูนย์ห้าห้าหนึ่ง เอิร์กในขณะที่ Stellar Sun สามารถส่องสว่างได้ถึง หนึ่งศูนย์ห้าสาม เอิร์กหรือมากกว่านั้น ระยะเวลาการส่องสว่างก็เป็นอีกปัจจัยที่แตกต่างกัน Stellar Sun มักจะความสว่างไว้ได้ นานกว่าซูเปอร์โนวาปกติ โดยอาจส่องสว่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายเดือนหรือหลายปี ในขณะที่ซูเปอร์โนวาปกติจะจางลงอย่างรวดเร็วภายในไม่กี่สัปดาห์ หรือเดือน ลักษณะสเปกตรัมของ Stellar Sun ก็มีความแตกจากซูเปอร์โนวาปกติเช่นกัน Stellar Sun มักจะแสดงเส้นสเปกตรัมที่กว้างและแปลกประหลาด ซึ่งบ่งบอกถึงสภาวะทายภาพที่รุนแรงภายในวัตถุ เส้นสเปกตรัมเหล่านี้สามารถมูเชิงลึกเกี่ยวกับองค์ประกอบทางเคมีอุณหภูมิ และความเร็วของวัสดุที่ถูกขับออกมาจากการระเบิด นักดาราศาสตร์ได้เสนอทฤษฎีหลายอย่างเพื่ออธิบายกลไกการเกิดซาสัน หนึ่งในทฤษฎีที่เป็นนิยมคือการมีอยู่ของแมกนาตาลแมกนาทา ซึ่งเป็นดาวนิวตรอนที่หมุนรอบตัวเองอย่างรวดเร็วและมีสนามแม่เหล็กที่ทรงพลังมาก เมื่อดาวฤกษ์มวลมากระเบิดเป็นซูเปอร์โนวา หากแกนกลางของดาวฤกษ์ยุบตัวกลายเป็นแมกเนตา สนามแม่เหล็กที่หมุนวนอาจถ่ายเทพลังงานไปยังวัสดุที่ถูกขับออกมา ทำให้เกิดการส่องสว่างที่รุนแรง อีกทฤษฎีหนึ่งเกี่ยวข้องกับการปฏิสัมพันธ์ ระหว่างวัตถุที่ถูกขับออกมาจากซูเปอร์โนวากับเปลือกหุ้มดาว Circumstellar Medium ที่หนาแน่นหากดาวฤกษ์มวลมากสูญเสียมวลสารจำนวนมากก่อนที่จะระเบิด มวลสารที่ถูกขับออกมาจะก่อเป็นเปลือกหุ้มดาว เมื่อซูเปอร์โนวาระเบิด วัสดุที่ถูกขับออกมาจะชนเข้ากับหุ้มดาว ทำให้เกิดคลื่นกระแทกและความร้อน ส่งผลให้เกิดการส่องสว่างที่รุนแรงตัวอย่างของสลอนที่มีชื่อเสียงได้แก่ซันสองศูนย์ศูนย์หกกอย ซึ่งเป็นหนึ่งในซูเปอร์โนวาที่สว่างที่สุดเท่าที่เคยตรวจพบ ซันสองศูนย์ศูนย์หกไก มีความสว่างมากกว่าซูเปอร์โนวาปกติถึง หนึ่งร้อย เท่า และคงความสว่างไว้ได้นานกว่า เจ็ดสิบ วัน ปรากฏการณ์นี้ทำให้นักดาราศาสตร์ต้องทบทวนความเข้าใจเกี่ยวกับขีดจำกัดของความสว่างสูงสุดที่ซูเปอร์โนวาจะสามารถทำได้ อีกตัวอย่างหนึ่งคือธาตุศูนย์เก้าราย ซึ่งเป็นสสารที่แสดงเส้นสเปกตรัมที่ผิดปกติ บ่งบอกถึงองค์ประกอบทางเคมีที่แปลกประหลาด บทที่สามกลไกที่เป็นไปได้แหล่งพลังงาน บทที่สาม นี้จะเจาะลึกลงไปในกลไกที่เป็นไปได้ ซึ่งอาจเป็นพลังงานอันมหาศาลของวัตถุที่ส่องสว่างกว่าซูเปอร์โนวานับร้อยเท่า วัตถุเหล่านี้ท้าทายความเข้าใจดั้งเดิมของเราเกี่ยวกับขีดจำกัดของปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ ทำให้เกิดการแสวงหาคำอธิบายที่แปลกใหม่และท้าทายขอบเขตความรู้ที่เรามีอยู่ ทฤษฎีหนึ่งที่ได้รับความสนใจอย่างมากคือทฤษฎีดาวแม่เหล็ก ดาวแม่เหล็กคือดาวนิวตรอนที่มีสนามแม่เหล็กที่รุนแรงอย่างเหลือเชื่อ ซึ่งแข็งแกร่งกว่าสนามแม่เหล็กของโลกหลายล้านล้านเท่า สนามแม่เหล็กที่ทรงพลังนี้สามารถปลดพลังงานจำนวนมหาศาลออกมาได้ ซึ่งอาจเพียงพอที่จะขับเคลื่อนความสว่างที่ม่านไปของวัตถุเหล่านี้ได้ กลไกที่ดาวแม่เหล็กสามารถสร้างพลังงานได้นั้นมีความซับซ้อน แต่โดยพื้นฐานแล้วเกี่ยวข้องกับการหมุนของดาวแม่เหล็ก และการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็ก เมื่อดาวแม่เหล็กหมุน สนามแม่ของมันจะบิดเบี้ยวและพันกัน ซึ่งนำไปสู่การปลดพลังงานอย่างกระทันหันในรูปแบบของรังสีแม่เหล็กไฟฟ้าและอนุภาคที่มีประจุ พลังงานดี นี้สามารถโต้ตอบกับสสารรอบข้าง ทำให้เกิดการแผ่รังสีที่สว่างจ้าซึ่งเราสังได้จากโลก นอกจากทฤษฎีดาวแม่เหล็ก แล้วยังมีทฤษฎีอื่นๆ ที่พยายามอธิบายแหล่งพลังงานของวัตถุที่สว่างจ้าเหล่านี้ ทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจคือทฤษฎีการกลืนกินดาวฤกษ์ ซึ่งเสนอว่าวัตถุเหล่านี้อาจเกิดจากการที่หลุมดำมวลปานกลางกลืนกินดาวฤกษ์ เมื่อดาวฤกษ์เข้าใกล้หลุมดำ แรงโน้มถ่วงมหาศาลของหลุมดำจะฉีกดาวออกจากกัน ทำให้เกิดกระแสก๊าซร้อนที่หมุนวนรอบหลุมดำ กระแสก๊าซนี้จะร้อนขึ้นมากเนื่องจากแรงเสียดทาน ทำให้เกิดการแผ่รังสีที่สว่างจ้าซึบได้กับความสว่างของวัตถุที่สว่างจ้าเหล่านี้ได้ กระบวนการกลืนกินดาวฤกษ์นี้เป็นปรากฏที่รุนแรงและซับซ้อน ซึ่งเกี่ยวข้องกับพลศาสตร์ของไหล แรงโน้มถ่วงและสนามแม่เหล็กที่ซับซ้อน การจำลองด้วยคอมคอมพิวการกลืนกินดาวฤกษ์แสดงให้เห็นว่ากระแสก๊าซที่เกิดขึ้นสามารถมีโครงสร้างที่ซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงไปตามเวลา ทำให้เกิดการแผ่รังสีที่ผันผวนซึ่งสังเกตได้จากโลกอย่างไรก็ตาม ทฤษฎีนี้ก็ยังมีความท้าทายบางประการการอธิบายความสว่างที่มากเกินไปของวัตถุบางชนิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัตถุที่สว่างจ้าเป็นเวลานาน แม้ว่าทั้งทฤษฎีดาว แม่เหล็ก และทฤษฎีการกลืนกินดาวฤกษ์จะสามารถอธิบายลักษณะบางอย่างของวัตถุที่สว่างจ้าเหล่านี้ได้ แต่ก็ยังมีความท้าทายในการอธิบายพลังงานทั้งหมดที่วัตถุเหล่านี้ปลดปล่อยออกมา วัตถุบางชนิดสว่างจ้าเป็นลานหลายเดือนเวลาหลายปี ซึ่งต้องใช้แหล่งพลังงานที่มหาศาลและยั่งยืน การอธิบายแหล่งพลังงานนี้เป็นหนึ่งในความท้าทายที่สำคัญที่สุดในการทำความเข้าใจวัตถุที่สว่างจ้าเหล่านี้ นักดาราศาสตร์กำลังทำงานอย่างแข็งขันเพื่อพัฒนาทฤษฎีใหม่ๆ และปรับปรุงทฤษฎีที่มีอยู่อธิบายปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งเหล่านี้ นอกจากนี้ การสังเกตการณ์วัตถุที่สว่างจ้าเหล่านี้ยังมีความท้าทาย เนื่องจากวัตถุเหล่านี้อยู่ไกลจากโลกมาก และความสว่างของพวกมันอาจถูกบดบังด้วยฝุ่นและก๊าซ การพัฒนาเทคโนโลยีการสังเกตการณ์ใหม่ๆ เช่น กล้องโทรทัศน์ที่ทรงพลังยิ่งขึ้น และความสามารถในการสังเกตในความยาวคลื่นที่แตกต่างกัน จะช่วยให้นักดาราศาสตร์สามารถศึกษาวัตถุเหล่านี้ได้ละเอียดยิ่งขึ้น และไขปริศนาของแหล่งพลังงานของพวกมันได้ ความท้าทายในการอธิบายพลังงานที่วัตถุเหล่านี้ปล่อยออกมานั้นนำไปสู่การสำรวจแนวคิดที่แปลกใหม่ยิ่งขึ้น บางคนเสนอว่าวัตถุเหล่านี้อาจเกี่ยวข้องกับรูปแบบใหม่ของสสาร หรือฟิสิกส์ที่ไม่รู้จัก ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับมิติเศษหรืออนุภาคแปลกใหม่ อย่างไรก็ตาม แนวคิดเหล่านี้ยังในขั้นตอนการเก็งกำไร และต้องการหลักฐานเชิงประจักษ์เพิ่มเติมเพื่อสนับสนุน ในขณะที่การวิจัยวัตถุที่สว่างจ้า เหล่านี้ยังคงดำเนินต่อไป เราอาจพบว่ากลไกที่รับผิดชอบต่อความสว่างที่มากเกินไปของวัตถุเหล่านี้ เป็นการผสมผสานของกระบวนการหลายอย่าง ตัวอย่างเช่น ดาวแม่เหล็กอาจมีส่วนร่วมในการเริ่มต้นเหตุการณ์ แต่การกลืนกินดาวฤกษ์อาจเป็นตัวขับความสว่างในระยะยาว หรืออาจมีกระบวนการอื่น ๆ ที่เรายังไม่ค้นพบที่เข้ามามีบทบาท การทำความเข้าใจวัตถุที่สว่างจ้าเหล่านี้ ต้องอาศัยความพยายามร่วมกันจากนักดาราศาสตร์ นักฟิสิกส์ และนักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ข้อมูลจากสังเกตการณ์ การจำลองด้วยคอมพิวเตอร์ และการสร้างแบบจำลองทางทฤษฎีจะช่วยให้เราไขปริศนาของวัตถุที่น่าทึ่งเหล่านี้ได้โดยสรุปแล้ว แหล่งพลังงานของวัตถุที่สว่างจ้ากว่าซูเปอร์โนวานับร้อยเท่าเป็นปริศนาที่ยังไม่คลี่คลาย ทฤษฎีดาวแม่เหล็กและการกลืนกินดาวฤกษ์เป็นสองแนวทางที่เป็นไปได้ แต่ก็ยังมีความท้าทายในการอธิบายพลังงาน ทั้งหมดที่วัตถุเหล่านี้ปลดปล่อยออกมา การวิจัยอย่างต่อเนื่องและการพัฒนาเทคโนโลยีการสังเกตการณ์ใหม่ๆ จะช่วยให้เราเข้าใจปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งเหล่านี้ได้ดียิ่งขึ้น และเปิดเผยความลับของเอกภพที่รุนแรงและเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา บทที่ สี่ การสังเกตการณ์และการค้นพบ การสังเกตการณ์วัตถุที่ส่องสว่างกว่าซูเปอร์โนวาหลายร้อยเท่าเป็นความท้าทายอย่างยิ่ง เนื่องจากวัตถุเหล่านี้มักจะอยู่ไกลโพ้นและมีอายุขัยสั้นมาก การค้นหาและศึกษาวัตถุเหล่านี้จึงต้องอาศัยเครื่องมือและเทคนิคที่ทันสมัยที่สุดที่มีอยู่ หนึ่งในเครื่องมือที่สำคัญที่สุดคือกล้องโทรทัศน์อวกาศ กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิล Hubble Space Telescope เป็นตัวอย่างที่โดดเด่น ซึ่งสามารถถ่ายภาพที่มีความละเอียดสูงมาก ได้โดยปราศจากผลกระทบจากชั้นบรรยากาศของโลก ทำให้สามารถสังเกตวัตถุที่อยู่ไกลอยู่ไกลและริบหรี่อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ กล้องโทรอวกาศเจมส์เวบบ์ James Webb Space Telescope ซึ่งเป็นกล้องโทรทัศน์รุ่นใหม่ล่าสุด ยังมีความสามารถในการสังเกตการณ์ในช่วงอินฟราเรด ทำให้สามารถมองทะลุเมฆฝุ่นและแก๊สที่บดบังวัตถุที่อยู่ไกลโพ้นได้ การใช้กล้องโทรทัศน์อวกาศเหล่านี้ช่วยให้นักดาราศาสตร์ สามารถรวบรวมข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับความสว่าง สเปกตรัมและแหล่งของวัตถุเหล่านี้ได้อย่างละเอียด การวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านี้เป็นขั้นตอนสำคัญในการทำความเข้าใจธรรมชาติ และกลไกการเกิดของวัตถุที่ส่องสว่างเป็นพิเศษเหล่านี้ นอกจากการใช้กล้องโทรทัศน์อวกาศแล้ว เทคนิคการวิเคราะห์สเปกตรัมยังเป็นเครื่องมือที่ขาดไม่ได้ในการศึกษาวัตถุเหล่านี้ สเปกตรัมคือการกระจายแสงตามความยาวคลื่น ซึ่งสามารถบอกข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับองค์ประกอบทางเคมีอุณหภูมิ ความเร็วและความหนาแน่นของวัตถุที่กำลังศึกษาได้ การวิเคราะห์สเปกตรัมของวัตถุที่ส่องสว่างกว่าซูเปอร์โนวาช่วยให้นักดาราศาสตร์สามารถระบุธาตุต่างๆ ที่มีอยู่ในวัตถุเหล่านั้น รวมถึงตรวจสอบการที่ของแก๊สและพลาสมาที่ถูกขับออกมาจากวัตถุ การเปลี่ยนแปลงของสเปกตรัมเมื่อหลาดไปสามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของวัตถุ เช่น การขยายตัวหรือการเย็นตัวลง การวิเคราะห์สเปกตรัมยังสามารถช่วยในการประมาณระยะทางไปยังวัตถุเหล่านี้ได้อีกด้วย โดยการเปรียบเทียบสเปกตรัมที่สังเกตได้กับสเปกตรัมที่คาดการณ์จากแบบจำลองทางทฤษฎี ความท้าทายที่สำคัญในการสังเกตการวัตถุเหล่านี้ คือความหายากและความรวดเร็วในการเปลี่ยนแปลง นักดาราศาสตร์ต้องใช้เทคนิคการสังเกตรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพเพื่อจับภาพวัตถุเหล่านี้ก่อนที่พวกมันจะจางหายไป การประสานงานระหว่างกล้องโทรต่างๆทั่วโลกเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ครอบคลุมมากที่สุด บทที่ ห้า ผลกระทบต่อจักรวาล การปลดปล่อยพลังงานมหาศาลจากวัตถุที่ส่องสว่างกว่าซูเปอร์โนวานับร้อยเท่า ก่อให้เกิดผลกระทบอย่างใหญ่ หลวงต่อจักรวาลโดยรอบพลังงานนี้สามารถบีบอัดเมฆโมเลกุลในบริเวณใกล้เคียง ทำให้เกิดการก่อตัวของดาวฤกษ์รุ่นใหม่จำนวนมากได้ การบีบอัดนี้ช่วยเพิ่มความหนาแน่นของเมฆ ทำให้แรงโน้มถ่วงสามารถเอาชนะแรงดันภายใน และนำไปสู่การตัวของเมฆกลายเป็นดาวฤกษ์ได้นอกจากนี้ พลังงานที่ปลดปล่อยออกมายังสามารถยังการกระตุ้นดาวฤกษ์ในบริเวณที่ห่างไกลออกไปได้อีกด้วย โดยการสร้างคลื่นกระแทกที่แพร่กระจายไปทั่วจักรวาล คลื่นกระแทกเหล่านี้สามารถบีบอัดโมเลกุลที่อยู่ห่างไกล และทำให้เกิดการตัวของดาวฤกษ์ได้เช่นกัน อย่างไรก็ตาม ผลกระทบต่อการตัวของดาวฤกษ์ไม่ได้เป็นไปในเชิงเชิงบวกเสมอไปในบางกรณี พลังงานที่มากเกินไปทำให้เมฆโมเลกุลแตกกระจาย และยั้งการก่อตัวของดาวฤกษ์ได้ การที่พลังงานจะส่งเสริม หรือยับยั้งการก่อของดาวฤกษ์ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเช่น ความหนาแน่นของเมฆกุล ความเข้มข้นของพลังงาน และระยะห่างจากแหล่งกำเนิดพลังงาน โดยรวมแล้ว วัตถุที่ส่องสว่างกว่าซูเปอร์โนวานับร้อยเท่ามีบทบาทสำคัญในการกำหนดอัตราการตัวของดาวฤกษ์ในกาแล็กซี นอกเหนือจากการส่งเสริมการก่อตัวของดาวฤกษ์แล้ว วัตถุเหล่านี้ยังเป็นแหล่งของธาตุหนักที่สำคัญอีกด้วย ธาตุหนักเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นภายในดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ และถูกปลดปล่อยออกมาสู่จักรวาลเมื่อดาวฤกษ์เหล่านั้นสิ้นอายุขัย การปลดปล่อยธาตุหนักนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อวิวัฒนาของกาแล็กซี เนื่องจากธาตุหนักเป็นส่วนประกอบสำคัญของดาวเคราะห์และสิ่งมีชีวิต ธาตุหนักที่ถูกปลดปล่อยออกมาจะกระจายตัวไปทั่วจักรวาลโดยลมดาวฤกษ์และคลื่นกระแทก ธาตุเหล่านี้จะผสมผสานกับเมฆโมเลกุล และกลายเป็นส่วนหนึ่งของดาวฤกษ์รุ่นใหม่ และดาวที่ก่อตัวขึ้นรอบดาวฤกษ์เหล่านั้น กระบวนการนี้ช่วยเพิ่มปริมาณธาตุในจักรวาล และทำให้ดาวเคราะห์และสิ่งมีชีวิตมีความหลากหลายมากขึ้น นอกจากนี้วัตถุที่ส่องสว่างกว่าซูเปอร์โนวานับร้อยเท่า ยังมีผลกระทบต่อวิวัฒนาการของกาแล็กซีโดยรวมอีกด้วย พลังงานที่ปลดปล่อยออกมาสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างและโครงสร้างของกาแล็กซีได้ โดยการสร้างกระแสน้ำคลื่นความหนาแน่นในจานกาแล็กซี กระแสน้ำเหล่านี้สามารถทำให้เกิดการรวมตัวของกาแล็กซี และคลื่นความหนาแน่นสามารถกระตุ้นการตัวของดาวฤกษ์ในบริเวณต่างๆของกาแล็กซี บทที่ หก คำถามที่ยังรอคำตอบ บทที่ หก คำถามที่ยังรอคำตอบ วัตถุที่ส่องสว่างกว่าซูเปอร์โนวานับร้อยเท่าได้จุดประกายความตื่นเต้นและความฉงนสนเท่ห์ในวงการดาราศาสตร์ พวกมันท้าทายความเข้าใจเดิมๆ เกี่ยวกับจุดจบของดาวฤกษ์และกลไกอันทรงพลังที่ขับเคลื่อนจักรวาล ปรากฏการณ์เหล่านี้ซึ่งถูกเรียกว่า Superluminous Supernova Superluminous Supernova สลอซันหรือวัตถุระเบิดชั่วคราวที่สว่างมาก Very Luminous Transient Objects V T O S ได้สร้างความประหลาดใจให้กับนักวิทยาศาสตร์ด้วยดวงที่เหลือเชื่อ และระยะเวลาการส่องสว่างที่ยาวนานกว่าซูเปอร์โนวาปกติมาก แม้ว่าเราจะสามารถตรวจจับและศึกษาวัตถุเหล่านี้ได้มากขึ้นเรื่อยๆ แต่ความลึกลับของกลไกการทำงานภายในของพวกมันยังคงเป็นปริศนาที่รอการไขกุญแจ คำถามสำคัญที่นักดาราศาสตร์กำลังพยายามหาคำตอบได้แก่ และแหล่งพลังงานที่ทำให้เกิดความสว่างอมหาศาลนี้ คืออะไรโครงสร้างภายในของดาวฤกษ์ต้นกำเนิดเป็นอย่างไร และบทบาทของสนามแม่เหล็กและการหมุนรอบตัวเองมีผลต่อการระเบิดอย่างไร การทำความเข้าใจกลไกทำงานของวัตถุเหล่านี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการขยายขอบเขตความรู้ของเราเกี่ยวกับวิวัฒนาการของดาวฤกษ์ การก่อตัวของธาตุหนัก และโครงสร้างของจักรวาล การค้นหาวัตถุใหม่ๆ และการสังเกตการณ์อย่างต่อเนื่องจะช่วยให้เราสามารถรวมข้อมูลเพิ่มเติม และสร้างแบบจำลองที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น เพื่ออธิบายปรากฏการณ์อันน่าทึ่งเหล่านี้ได้ ความลึกลับที่ยังคงอยู่และความท้าทายในการทำความเข้าใจปรากฏการณ์นี้อย่างถ่องแท้ และเป็นแรงผลักดันสำคัญให้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกมุ่งมั่นทำการวิจัยอย่างต่อเนื่อง การสังเกตการณ์ด้วยกล้องโทรทัศน์ที่ทันสมัยทั้งบนโลกและในอวกาศ ช่วยให้เราสามารถเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับสเปกตรัม ความสว่าง และการเปลี่ยนแปลงของวัตถุเหล่านี้ในช่วงเวลาต่างๆ ข้อมูลเหล่านี้เป็นกุญแจสำคัญในการถอดรหัสปริศนาที่ซ่อนอยู่ภายใน หนึ่งในความท้าทายที่สำคัญคือการแยกความแตกต่างระหว่างซูเปอร์ลูมินัสซูเปอร์โนวาประเภทต่างๆ เนื่องจากพวกมันอาจมีกลไกการทำงานที่แตกต่างกัน การจำแนกประเภทที่แม่นยำและการวิเคราะห์คุณสมบัติเฉพาะของแต่ละประเภท จะช่วยให้เราสามารถสร้างภาพที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นของปรากฏการณ์การเหล่านี้ นอกจากนี้ การพัฒนาแบบจำลองทางทฤษฎีที่สามารถอธิบายคุณที่สังเกตได้ของซูเปอร์ลูมินัสซูเปอร์โนวาและเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง แบบจำลองเหล่านี้จะต้องสามารถอธิบายถึงพลังงานที่ทำให้เกิดความสว่างอันมหาศาล รูปแบบการแผ่รังสี และองค์ประกอบทางเคมีของวัตถุเหล่านี้ การเปรียบเทียบจำลองทางทฤษฎีกับข้อมูลที่ได้จากการสังเกตการณ์ จะช่วยให้เราสามารถปรุงเข้าใจของเราและระบุถึงกลไกการทำงานที่เป็นไปได้ ความสำคัญของการวิจัยในอนาคตเกี่ยวกับวัตถุที่ส่องสว่างกว่าซูเปอร์โนวานับร้อยเท่า ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่การทำความเข้าใจจุดจบของดาวฤกษ์เท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลในภาพรวมอีกด้วย วัตถุเหล่านี้สามารถใช้เป็นเครื่องมือในการวัดระยะทางในจักรวาล ช่วยให้เราสามารถศึกษาขยายตัวของจักรวาล และวิวัฒนาการของโครงสร้างขนาดใหญ่ได้ นอกจากนี้ การศึกษาองค์ประกอบทางเคมีของวัตถุเหล่านี้ สามารถให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับกระบวนการสร้างธาตุหนักในจักรวาล ธาตุหนักที่ถูกสร้างขึ้นในซูเปอร์โนวาและวัตถุระเบิดอื่นๆ เป็นส่วนประกอบสำคัญของดาวเคราะห์และสิ่งมีชีวิต การทำความเข้าใจกระบวนการเหล่านี้ จะช่วยให้เราเข้าใจถึงกำเนิดของชีวิตบนโลก และโอกาสในการมีชีวิตในที่อื่นๆ ในจักรวาลโดยสรุปแล้ว การวิจัยเกี่ยวกับวัตถุที่ส่องสว่างกว่าซูเปอร์โนวานับร้อยเท่า เป็นความท้าทายที่น่าตื่นเต้นและมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการขยายขอบเขตความรู้ของเราเกี่ยวกับจักรวาล การค้นหาวัตถุใหม่ การสังเกตการณ์อย่างต่อเนื่อง และการพัฒนาแบบจำลองทางทฤษฎี จะเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาที่ยังรอคำตอบ และเปิดเผยความลับของปรากฏการณ์อันน่าทึ่งเหล่านี้